ปลาทับทิมผัดขึ้นฉ่ายค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคจะมา บอกวิธีผัดปลาทับทิมผัดขึ้นฉ่ายให้เพื่อนๆชมนะคะ ให้เพื่อนๆฟังค่ะ ก็ปลาทับทิมเราก็เอามาหั่นเป็นแว่น แล้วก็ล้างด้วยน้ำเกลือล้างให้สะอาด พอล้างเสร็จแล้วเราก็ให้สะเด็ดน้ำพอสะเด็ดน้ำแล้วเราก็เอาเกลือคลุกกับปลาทับทิม คลุกเสร็จแล้วเราก็เอาลงไปทอด ทอดพอเหลืองแล้ว เราก็ เทน้ำมันออก เทน้ำมันในกระทะออกส่วนหนึ่ง แล้วก็ให้เหลือไว้ส่วนหนึ่งนะ เอาไว้ผัดอ่ะ แล้วก็หั่นขึ้นฉ่ายให้เป็นท่อนๆ ขึ้นฉ่าย หรือว่าต้นหอมมีอะไรก็ใส่ได้หมด เพราะว่าใส่แล้วมันหอม ต่อจากนั้น ก็ปรุงรสลงไปในผักขึ้นฉ่ายเลย ก็ซอสสูตรพิเศษ ใส่ลงไปแล้วก็ น้ำตาลนิดหนึ่ง <coughs> แล้วก็ซีอิ๊วขาวแล้วก็ พริกไทย ต่อจากนั้นก็ทุบกระเทียม แล้วก็เอาไป ใส่ลงไปในปลาเลยปลาที่เราค้างไว้ในกระทะ เจียวให้หอม พอหอมแล้วเราก็ใส่ขึ้นฉ่ายพร้อมเครื่องปรุงลงไป แล้วก็ผัดให้เข้ากัน พอเข้ากันแล้วก็ พอผักขึ้นฉ่ายสลบอ่ะแล้วเราก็ตักขึ้นเลย ไม่ต้องให้มันอยู่นาน เพราะว่าผักขึ้นฉ่ายมันจะได้หอมกรอบ แล้วปลาก็จะได้ ไม่เละ อร่อย นี่นะคะ วิธีทำ ปลาทับทิมผัดขึ้นฉ่ายสูตรเคลียร์ค่ะ เพื่อนๆไปทำกันได้นะ ทำง่ายๆทำไม่ยากเลย รวดเร็วทันใจด้วย เพราะว่ามีน้ำซอสสูตรพิเศษ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย